แต่คราวเลามาอยู่นำได้เบิ่งได้แยงเลาก็ดีแล้วล่ะ
แต่คราวเลามาอยู่นำ ได้เบิ่งได้แยงเลาก็ดีละล่ะ
เหงาเหงาบ่นี่
เอาได้แล้วได้แล้วนี่มันเหงาอะไร
เอ้ามันคือท่อง
เบิ่งแล้วครับพ่อฮิโนมาคุมเองเลยพี่น้อง
เอาไหมเนาะเอาไหมเนาะ เอาบ่ได้ดีกว่าเก่าบ่เอา
แต่คราวเลามาอยู่นำ ได้เบิ่งได้แยงเลาก็ดีละล่ะ
อื้อหือเป็นไงครับพี่น้อง โทนเสียงสาวตาลสุดยอดเลยครับพี่น้อง
ไปพ้อพี่พ้อน้อง
อยู่บัวเก่าดงจานแล้ว
ดงจานแล้ว ได้ยินว่าเพิ่นไปพ้อพี่พ้อน้องอยู่บัวเก่าดงจานแล้ว
คนห่างคนมีก็แฮ่งดีใจนำเพิ่น
ฮู้ว่าเป็นคนหาคนมีก็แฮ่งดีใจนำเพิ่น
รู้ว่าเป็นคนห่างคนมีก็แฮ่งดีใจนำเพิ่น
ก็แฮ่งไหม
รู้ว่าเป็นคนห่าง รู้ว่า
เบิ่งครับพี่น้องคันพ่อฮิโนมานั่งนี่ซีนเสียเลยเด้พี่น้อง
นั่งเบิ่งซื่อๆเนาะ จักสิหัวหยังเนาะ
รู้ว่า รู้ว่าเป็นคนห่างคนมีก็แฮ่ง
รู้ว่าเป็นคนห่างคนมีก็แฮ่งดีใจนำเพิ่น
รู้ว่าเป็นคน
เอา
อัน
คือเส้นตื้น
พ่อฮิโนด่าเจ้าตลกปะบ่พ่อฮิโน
นั่งเบิ่งซื่อๆได้ล่ะนี่ เจ้าหยังกับกูวะ เอานอนซะ
พ่อฮิโนหันหน้าหนี เออหันหน้าแล้วจะกระจกพุ่น
เอา
ไอ้ตาที่หัว
แม่กลมก็คือกันแม่กลมก็คือกัน
ได้ยินว่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วบ่ แม่นบ่
เออเอื้อยก็ดีใจ
แม่กลมก็คือกันได้ยิน ได้ยินว่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วเอื้อยก็ดีใจ
แม่กลมก็คือกัน ได้ยินว่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วเอื้อยก็ดีใจ
มา
เอาเขาจู้ไม่เลยเด้อบัดนี้เด้
คิดฮอดเพิ่นอยู่ เทิงอ้ายแก้วเทิงแม่กลมหั้น
ยามกินข้าวก็เที่ยวแนม
อยามกินข้าวกินน้ำก็เที่ยอันก็กัน
ก็ส่องเบิ่งแต่เถียงนา
ก็ส่องเบิ่งแต่เถียงนา
ยามกินข้าวกินน้ำก็ส่องเบิ่งแต่ แต่เถียงนา
ยามกินข้าวกินน้ำก็ส่องเบิ่งแต่เถียงนา
ยามกินข้าวกินน้ำก็ส่องเบิ่งแต่เถียงนา ไปเฮ็ดนำเพิ่นจั่งซี้ก็ดีใจแล้วล่ะ
ได้เฮ็ดได้
ได้เฮ็ดได้เฮ็ด
ได้เฮ็ดนำเพิ่นจั่งซี้ก็ดีใจละล่ะ
อย่าฟ้าวคิดไปไกลหลาย
ดีใจแล้วล่ะบ่แม่นดีใจแล้วล่ะ
ดีใจแล้วล่ะ
ดีใจแล้วล่ะเออ
ได้เฮ็ดกับเพิ่นจั่งซี้ก็ดีใจแล้วล่ะ
ได้เฮ็ดนำเพิ่น
ได้เฮ็ดนำเพิ่นจั่งซี้ก็ดีใจแล้วล่ะ
อย่าฟ้าวคิดไปไกลหลาย
อย่าฟ้าวคิดไปไกลหลาย
บ่ละซ่าดู
อย่าฟ้าวคิดไปไกลหลาย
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 เมื่อกี้ว่าจะคิดไปไกลหลายเด้เดี๋ยว ต่อไปก็แล้วแต่บุญ ต่อไปก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาดอก
ต่อไปก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาดอก
ต่อไปก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาดอก
เป็นวาสนาดอกวันดอกจังซั่นเด้อต่อไปก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาดอก
ต่อไปก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาดอก
อืม
มีขวัญ
ขวานขวน
ขวานขวาน
ขวานขวนฟัน
ขวาน
บ่มีขวาน
ขวานฟันฟืนนี่
บุญเจ้าของบ่พอได้ ป่าไม้ใหญ่บ่มีขวาน
บุญเจ้าของบ่พอได้ ป่าไม้ใหญ่บ่มีขวาน
มันออกขวานบ่
ขวานอยู่แต่ว่าเว้าซ่าๆว่านี่
อืม บ่ซ่า บ่ซ่าเหงา
บุญเจ้าของบ่พอได้ป่าไม้ใหญ่บ่มีขวาน
บุญเจ้าของบ่พอได้ ป่าไม้ใหญ่บ่มีขวาน
นั่นล่ะอ่านมันเป็นพยะ
มีไฟ
ควันไฟน่ะมีแต่ควันบ่มีไฟ
มีแต่ควันบ่มีไฟ อิหยังอีก
มีแต่ควันบ่มีไฟ ย้านทุกข์ใจได้นอนโอ้
ย้านทุกข์ใจได้นอนโอ้
อืม
มีแต่ควันบ่มีไฟ ย้านทุกข์ใจได้นอนโอ้
โตบ่สมช้าง หาทาง
แนวบุญโตบ่
โตบ่สมช้าง ผัดหาทางซื้อกะแง่ง ผัดหาทางซื้อกะแง่ง
ผัดหาทางซื้อกะแยง
เออนั่นล่ะ
แนวบุญโตบ่สมช้างบ่
แม่นสร้างตัวใหญ่ๆนี่อะคุณตัวของมันน้อยๆนึงสร้างกับตัวเฮาหยังนี่นะเดี๋ยวว่าเอา
แนะ แนวบุญโตบ่สมช้าง ผัดหาทางซื้อกะแยง
บ่ช้า
แนวบุญโตบ่สมช้าง ผัดหาทางซื้อกะแยง
มากะแลงอยากคล้องข้อสร้างหากบ่คือมากะแลงอยากคล้องข้อสร้างหากบ่คือ
หากบ่คือ
เออมากะแลงอยากคล้องนี่ก็
อยากค้องคอช้าง หมากกะแล่งอยากค้องคอช้าง
มากะแลงอยากคล้องข้อสร้างหากบ่คือ
หมากกะแล่งอยากค้องคอช้าง หากบ่คือ
ในใจจำ
แต่นี้ไปอย่ายึดถือ
แม่นบ่
ให้เจ้าให้เจ้าเจอให้เฮาเจอในใจจำ
แต่นี้ไปอย่ายึดถือ ให้เราจื่อในใจจำ
หลังขึ้นเทิงฟ้า
สมแต่ดำนาผง ได้โก่งหลังขึ้นเทิงฟ้า
นางไหมจันทร์
วาสนาเราขี้ร้าย ปานกระต่ายนั่งหมายจันทร์
ได้นอนอุกเสื่อลมแล้ง
สินอนอกเสื่อลมแล้ง
เทื่อฝันหายกลายเป็นทุกข์
เทื่อ ได้นอนอุกบ่หรือสินอนอุก
สินอนอุก
เทื่อฟันหายแปลว่าคันฟันมึงหายนี่
เทื่อฝันหายกลายเป็นทุกข์
เออมึง
สินอนอุก
เออมึงสิได้นอนอุกเด้นะ
อ๋อ สินอนอุกอิหยังเกาะ
เสื่อลมแล้ง เสื่อลมแล้ง
เชือกลมแรงนั่นน่ะ
เสื่อลมแล้ง
อืม
เสื่อลมแล้ง
อืม
เทื่อฝันหายกลายเป็นทุกข์ สินอนอุกเสื่อลมแล้ง หวังกินแกงปลาย่าง ไปผิดทางได้จ้ำแจ่ว
แนวเป็นได้บ่แค่ฝันนั่นบ่
บ่มีแววดวงขี้ร้าย
แนว
พอ
แนวเป็นได้บ่แค่ฝันนั่นบ่
แนวเป็นได้บ่แค่ฝันนั้นบ่
บ่มีแววดวงขี้ร้ายก่อนบ่มีแววดวงขี้ร้าย
บ่มีแววดวงขี้ร้าย แนวเป็นได้บ่แค่ฝันนั้นบ่
แนวเป็นได้บ่แค่ฝันนั่นบ่
แนวเป็นได้บ่แค่ฝันนั้นบ่ มีวาสนาสิสมเพิ่นบ่ล่ะ
วาสนาสิสมเพิ่นบ่ล่ะ
เจ้าของสิมีวาสนาสิสมเพิ่นบ่ล่ะ
เอื้อยบ่กล้าคิดไปไกลดอกนางน้อย
ทำไมเนาะเจ้าของสิมีวาสนาสิสมเพิ่นบ่ล่ะจังซี่นะเด้อปล่อยวางจักหน่อย
เจ้าของสิมีวาสนาสิสมเพิ่นบ่ล่ะ อิหยังเกินโตดอกนางน้อยเอ๊ย
เจ้าว่านี่แหล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
จั่งว่านี่แหล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอ้า แม่กลม
เอ้า แม่กง
นี่แหละครับ ช่วงที่เสือเหล็กอยากได้ที่สุดเลย เอาฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเอ้ยก็ต่อไปก็
นั่งหาแต่หาโมงแลงพู้นอีโตนเลาแหน่
นั่งหาแต่ห้าโมงแลงเด้พี่น้องเอ้ยอยากได้ซีนสาวตาลมานั่งหาถ่าตั้งแต่บ่ายห้าโมงจนสิสามทุ่มละ
มาลัด มาลัดอยู่นี่ติ
<laughs> มาลัดอยู่ดิโอ้ยส่วนสิได้พ้อเด้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเนาะตั้งแต่ซีซั่นสองจนซีซั่นสี่พี่น้องเอ้ยเฮาจะได้
จั่งว่านี่แหล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อัดสาวตาลนี่แหละเอาจังได๋รอติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อสปอยได้ส่ำนี้ล่ะครับ
เอ้าแม่กง
สวัสดีครับผมตาตาลสวัสดีนะครับ
แม่เตี้ยเด้
ครับผม
อีแม่ไปใน